เมื่อเด็กกำพร้าได้รับพรวิเศษสามข้อ แต่ทว่าพรนั้นมันกลับมาจากโลกมืด และจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นทุกครั้งที่ขอ Tigers Are Not Afraid ปี สองพันสิบเจ็ด ในช่วงที่สงครามยาเสพติดในเม็กซิโกกำลังดุเดือด มีผู้คน หนึ่งแสนหกหมื่น คนถูกฆ่า และสูญหายอีก ห้าหมื่นสามพัน คน และหนังได้เล่าผ่านเอสเตลลา เด็กนักเรียนที่กำลังศึกษาที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในท้องถิ่น ในวันนั้นครูมอบหมายให้เด็กๆแต่งนิทานเรื่องของตัวเอง ซึ่งเอสเตลลาตัดสินใจเขียนนิทานเกี่ยวกับเจ้าชายที่อยากจะเป็นเสือ ต่อมาอีกทางด้านหนึ่ง เด็กกำพร้าข้างถนนชื่อชายกำลังรอจังหวะที่เหมาะๆในการขโมยของมีค่าจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา และเขาบังเอิญเห็นคาโคที่กำลังเมาเดินออกมาจากผับ ซึ่งหมอนี่เป็นลูกน้องของแก๊งฮัวสกัส แก๊งอาชญากรที่มีชื่อเสียงเรื่องความโหดเหี้ยม เด็กหนุ่มจึงเลือกเขาเป็นเป้าหมาย โดยขณะที่คาโคกำลังฉี่นั้น ชายก็ขโมยปืนและโทรศัพท์จากกางเกงของเขา จากนั้นชายเล็งปืนไปที่คาโคในตอนที่ไม่มีคนสังเกตเห็น เหมือนกับว่าชายมีเรื่องคับแค้นอยู่ในใจ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่กล้าลั่นไก ซึ่งเมื่อคาโคหันกลับมา ชายก็ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด และร้องไห้ออกมาเพราะชีวิตที่น่าสังเวชของเขากลับมาในห้องเรียน ทุกคนตื่นตกใจ เพราะมีเสียงปืนเกิดขึ้นที่ด้านนอก เหล่าเด็กๆจึงรีบหมอบลงกับพื้น ซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังขวัญเสียนั้น ครูของเอสเตลลาได้คลานเข้ามาหา และยื่นชอล์กสามชิ้นให้กับเธอ พร้อมกับบอกว่านี่คือพรสามประการ ที่จะทำให้ความปรารถนาของเธอเป็นจริง เหมือนดังในหนังสือเทพนิยาย และไม่นานในที่สุดการยิงกันก็สงบลง และโรงเรียนก็ได้ระงับการเรียนการสอนอย่างไม่มีกำหนดเพื่อความปลอดภัยต่อมาระหว่างทางกลับบ้าน เอสเตลล่าหยุดชะงักเมื่อเห็นศพที่ถูกพรมคลุมเอาไว้ แต่เธอก็ไม่ได้ตกใจอะไร เพราะเหมือนจะเริ่มชินแล้ว แต่ทว่าเมื่อเธอหันหลังเดินจากไปนั้น เลือดจากศพก็ไหลตามเธอไป และเมื่อเธอมาถึงบ้าน เอสเตลล่าเรียกหาแม่ แต่ดูเหมือนว่าแม่จะไม่อยู่บ้าน จากนั้นขณะที่เธอนั่งดูทีวี เลือดที่ไหลตามมาก็เริ่มไหลไปทั่วบ้าน และเมื่อมันไหลผ่านทีวี ในที่สุดเอสเตลล่าก็สังเกตเห็น ซึ่งสุดท้ายนั้นเลือดก็ได้มาหยุดและแผ่ขยายออกอยู่ที่เสื้อผ้าแม่ของเธอกลับมาทางด้านชาย เขาได้กลับมาหาเพื่อนๆเด็กกำพร้า ซึ่งพวกเขาเปรียบเสมือนเป็นครอบครัว เพราะโตมาจากข้างถนนด้วยกัน โดยขณะที่เขากำลังเช็คดูปืน และพยายามเดารหัสผ่านโทรศัพท์นั้น มอโร คนที่เด็กที่สุดในกลุ่ม ได้ขอให้ชายเล่านิทานเรื่องเสือให้ฟังก่อนนอน ซึ่งแม้ชายจะเล่าให้ฟังหลายรอบแล้ว แต่เขาก็ยินดีที่จะเล่าอีกครั้ง ต่อมาในคืนนั้น เอสเตลลายังคงรอคอยให้แม่กลับมา เธอรอจนกระทั่งอาทิตย์ขึ้น และพยายามโทรหาแม่รอบแล้วรอบเล่า แต่มันกลับไร้การตอบรับใดๆซึ่งต่อมาขณะที่นั่งอย่างเงาๆ เธอได้เห็นชายเดินผ่านมาอีกจากฝั่งหนึ่ง ทั้งคู่ได้สบตากันครู่หนึ่ง ก่อนที่ชายจะเดินผ่านไป ต่อมาขณะรอแม่ในคืนที่สอง เธอนึกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่กับแม่ ทั้งสองมีความสุขมาก แม้จะไม่ได้มีทุกอย่างเพียบพร้อม แต่แม่ก็มักจะบอกให้เธอเข้มแข็งอยู่ตลอด ซึ่งจากนั้น เอสเตลล่าตัดสินใจใช้ชอล์กหนึ่งแท่ง เพื่ออธิษฐานข้อแรก นั่นคือขอให้แม่กลับมา โดยทันทีที่พูดจบ เสียงเปิดประตูบ้านก็ดังขึ้น และจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงของแม่เรียกหาเธอซึ่งเมื่อเธอขานตอบนั้น เสียงของแม่ก็ดังขึ้นมาข้างหู พร้อมกับผีวิญญาณของแม่ได้สัมผัสเธอจากด้านหลัง นี่จึงทำให้เด็กสาวตกใจกลัวสุดขีด และออกจากบ้านไป เช้าวันรุ่งขึ้นเสียงดังจากภายในบ้านทำให้เอสเตลล่าตัดสินใจเข้าไปดูและเธอก็ได้เห็นเด็กชายสวมหน้ากากเสือกำลังปล้นบ้านของเธอเธอจึงพยายามห้ามไว้เพราะมันคือของของแม่เธอซึ่งในที่สุดชายก็ถอดหน้ากากออกและก่อนจะวิ่งหนีเขาได้บอกเอสเตลล่าว่าแม่ของเธอน่ะคงถูกพวกฮอสกัสจับตัวไปซึ่งพวกนี้เป็นแก๊งค้ายาและแก๊งค้ามนุษย์แต่เธอก็ไม่เชื่อเพราะเมื่อคืนแม่ยังมาหาเธออยู่เลยและทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเรียกอันแผ่วเบาบอกให้เธอไปหาด้วยความกลัวเธอจึงรีบวิ่งออกจากบ้านไป ต่อมานั้นเธอได้เห็นหน้ากากเสือที่ชายทิ้งไว้เธอจึงตัดสินใจออกตามหาชายซึ่งในที่สุดเธอก็เจอแหล่งกบดานของพวกเขารวมไปถึงภาพวาดที่มีชื่อของสมาชิกทุกคนเขียนอยู่โดยขณะที่เด็กกำพร้าทั้งสี่กำลังกินข้าวกันอยู่นั้นพวกเขาก็สังเกตเห็นเอสเตลล่าที่ตามมาซึ่งเธอก็ได้บอกว่าเธอหิวข้าวแต่พวกเขาก็เข้ามาเตือนว่าที่นี่เป็นอาณาเขตของพวกเขาและพวกเขาก็ไม่สนใจว่าเธอจะหิวแค่ไหนว่าแล้วชายก็ไล่ให้เธอกลับไปแต่เอสเตลล่าก็ขอร้องเธอไม่อยากกลับไปที่บ้านครับดังนั้นป๊อปจึงบอกว่าต่อให้เธออยู่ที่นี่เธอก็อยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะพวกแก๊งฮัวสกัดจะมาจับตัวเธอไป หลังจากนั้นเอสเตลล่ายังคงไม่กลับบ้านเธอใช้เวลาทั้งคืนอยู่ข้างๆแหล่งกบดานของพวกเขาซึ่งด้วยความสงสารมอโรจึงนำผ้าห่มและบิสกิตหนึ่งชิ้นออกมาให้กับเธอแต่เอสเตลล่านั้นยังคงหิวอยู่จึงได้ค้นหาเศษอาหารที่หล่นอยู่แต่ทว่าทันใดนั้นมือของแม่ก็โผล่มาจากความมืดและพยายามจะดึงเธอเข้าไปแต่เธอสะบัดมือออกได้และกรีดร้องเสียงดังนี่จึงทำให้ชายสะดุ้งตื่นและเขาก็โกรธเธอที่ส่งเสียงรบกวนจากนั้นเขาก็กลับไปนอนต่อโดยวันรุ่งขึ้นชายบอกให้เอสเตลล่ารีบตื่นเพราะพวกฮัวสกัดกำลังมาซึ่งไม่นานรถของพวกฮัวสกัดก็มาถึงและพวกมันก็เริ่มไล่จับเด็กๆเหล่าเด็กกำพร้าจึงรีบวิ่งหนีผ่านหลังคาบ้านแต่ทว่าเอสเตลล่ากลับหยุดชะงักเพราะกลัวความสูงชายจึงได้กลับมาบอกให้เธอโดดตามไปและเมื่อเห็นพวกแก๊งกำลังจะตามมาทันชายจึงใช้ปืนยิงขู่พวกมันแต่นั่นก็ทำให้ขาโคเห็นว่าชายนี่เองที่เป็นคนขโมยของมันไปมันจึงตะโกนให้คืนโทรศัพท์กับปืนมันมาซะแต่เด็กทั้งสองก็รีบวิ่งหนีต่อไป จากนั้นเมื่อมาถึงจุดนัดพบในตรอกซอยป๊อปกับทุตซีก็วิ่งมาบอกข่าวร้ายกับชายนั่นคือพวกฮัวสกัดจับตัวมอโรไปพวกเขาเจอเพียงแค่ตุ๊กตาเสือที่มอโรทำหล่นไว้ซึ่งนี่ทำให้ชายโกรธจัดเพราะว่าเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเขาตกอยู่ในอันตรายและเมื่อเอสเตลล่าถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ถูกจับตัวไปพวกเขาจึงบอกเธอว่าแก๊งค้ายานี้ขึ้นชื่อเรื่องการทำพิธีกรรมดังนั้นเด็กๆจะถูกพาตัวไปให้ชีโน่และชีโน่เนี่ยจะหั่นร่างพวกเขาเป็นชิ้นๆเพื่อถวายให้กับปีศาจที่พวกมันบูชาจากนั้นชายก็โทษเอสเตลล่าที่พวกมันจับตัวมอโรไปได้ก็เป็นเพราะเธอมาอยู่ใกล้กลุ่มของพวกเขาโดยขณะที่ทั้งสามกำลังเดินจากไปเอสเตลล่าจึงบอกว่าเธอสามารถทำให้ฮัวสกัดหายไปได้นะนี่เลยทำให้พวกเขาสนใจและชายก็ยื่นปืนให้เธอพร้อมกับทำข้อตกลงหากเธอฆ่าคาโคได้พวกเขาจะรับเธอเข้ากลุ่มว่าแล้วพวกเขาก็พาเอสเตลล่ามายังบ้านของคาโค แต่เธอเนี่ยดันเปลี่ยนใจไม่อยากทำแล้วชายจึงพูดกับเธอว่ามันฆ่าแม่ของเธอและถ้าหากเธอไม่ทำพวกมันจะฆ่าเราทั้งหมดด้วยดังนั้นเธอจึงยอมปีนกำแพงเข้าไปและย่องเข้าไปในบ้านซึ่งในนั้นมืดมากและคาโคก็กำลังดูข่าวอยู่ในห้องนั่งเล่นเธอจึงรวบรวมความกล้าและย่องเข้าไปด้านหลังของเขาโดยขณะที่เล็งปืนนั้นเอสเทลล่าก็หยิบชอล์กขึ้นมาและขอพรข้อที่สองว่าเธอไม่ต้องการฆ่าเขาด้วยมือของตัวเองซึ่งทันใดนั้นเธอก็เห็นว่าคาโคตายไปแล้วและเธอก็เห็นงูตัวหนึ่งเลื้อยอยู่ที่มือเธอจึงทิ้งปืนและมันก็เกิดลั่นขึ้นมาเองจากนั้นงูตัวนั้นก็ได้ไต่ลงมาและเลื้อยจากไปโดยก่อนที่เธอจะวิ่งหนีออกไปจากทางหลังบ้านนั้นเธอก็หยุดชะงักเพราะได้เห็นเด็กหลายคนถูกขังอยู่ในกรงซึ่งรวมถึงมอโรด้วยดังนั้นเธอจึงปล่อยทุกคนเป็นอิสระและทั้งกลุ่มก็ดีใจมากที่ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งจากนั้นเอสเตลล่าเดินเข้าไปหาชายเพื่อจะคืนปืนให้แต่เขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเธอทำสำเร็จมากกว่าที่ตกลงกันไว้ซะอีกเขาจึงเดินจากไปด้วยความทะนงตน ในเวลาต่อมาทั้งกลุ่มรวมถึงเด็กที่ถูกช่วยมาได้พวกเขากลับมายังที่ซ่อนและเฉลิมฉลองให้กับชัยชนะแต่ชายนั้นยังคงอยู่ในอารมณ์หงุดหงิดเขาถามเอสเตลลาว่าเธอทำสำเร็จได้ยังไงเธอจึงตอบเพียงว่าเธอขอพรและต่อมานั้นโทรศัพท์คาโคก็ดังขึ้นโดยคนชื่อทีโอพยายามติดต่อมาแต่ชายก็กดวางสายและได้ลุกจากไปส่วนเอสเตลลาเธอก็ถูกชวนให้เข้าไปเต้นฉลองด้วยกันกับทุกคน ต่อมาในคืนนั้นเอสเตลลาสำลักอย่างหนักและเมื่อลุกขึ้นเธอก็เห็นแมลงบินออกมาจากปากจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแม่ผ่านแก้วที่ว่างเปล่าแม่เตือนเธอว่าเพราะการตายของคาโคจึงมีคนกำลังตามล่าลูกแต่เอสเตลลาก็บอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนฆ่าเขาซะหน่อยซึ่งแม่ก็บอกว่าเปล่าคนที่ฆ่าหมอนั่นต่างหากที่กำลังตามลูกมันจะหาลูกจนเจอและลูกต้องพามันมาเจอกับแม่ ดังนั้นในเช้าวันต่อมาเอสเตลล่าได้โน้มน้าวทุกคนให้ย้ายไปยังที่ซ่อนที่ใหม่เธออ้างว่าที่นั่นอาจจะมีทุกอย่างที่พวกเขาต้องการเลยก็ได้ซึ่งในตอนแรกชายไม่เอาด้วยและบอกให้ทุกคนอยู่ที่เดิมแต่เมื่อเอสเตลล่าบอกว่าพวกแก๊งมันรู้ที่ซ่อนนี้แล้วและมันจะมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ดังนั้นชายจึงตกลงที่จะย้ายไปที่อื่นโดยต่อมาระหว่างทางเด็กๆที่ถูกช่วยมาได้พวกเขาร้องไห้คิดถึงพี่ชายซึ่งอยู่ในแก๊งบลายานดังนั้นชายจึงพาทั้งสองไปเจอกับพี่และแม้พวกแก๊งบลายานจะดีใจที่ได้พวกกลับมาแต่พวกเขากับพวกของชายก็มีปากเสียงกันและพวกบลายานก็เตือนว่าการฆ่าคาโคจะทำให้ชิโน่กับแก๊งตามล่าพวกเขาทั้งหมดแน่ ต่อมาไม่นานพวกเขาก็พบคฤหาสน์ร้างที่สามารถใช้เป็นที่ซ่อนแห่งใหม่ของพวกเขาได้นี่ทำให้ทั้งกลุ่มตื่นเต้นกับความใหญ่โตของที่นี่มากและขณะที่เอสเตลล่าอยู่คนเดียวนั้นเลือดก็ได้ไหลตามเธอมาอีกครั้งพร้อมๆกับมีเสียงเตือนของแม่ดังออกมาด้วยความหวาดกลัวเธอจึงหนีเข้าไปในห้องจากนั้นก็ขีดชอล์กไว้หน้าประตูซึ่งนี่ก็ทำให้เลือดไม่สามารถไหลตามเธอเข้าไปได้และเมื่อยืนอยู่ตรงนั้นเธอได้เห็นชายแอบไปร้องไห้อยู่คนเดียวเธอจึงเข้าไปหาเพื่อปลอบใจแต่แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชายตัดสินใจรับสายและได้ยินว่าทีโอโกรธมากที่พวกเขาอยู่เบื้องหลังการตายของน้องชายซึ่งชายก็ได้รู้ว่าแก๊งบลายานเอาเรื่องนี้ไปบอกทีโอ และเมื่อเอสเตลล่าถามว่าทำไมเขายังเก็บโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ชายจึงบอกว่าในนั้นมีรูปถ่ายแม่ของเขาอยู่คาโคมันถ่ายไว้ในตอนที่จับตัวเธอไปและนั่นเป็นเพียงรูปภาพเดียวที่เขามีต่อมาบ่ายวันนั้นเด็กๆพบกล่องลูกฟุตบอลพวกเขาจึงเล่นมันอย่างสนุกสนานรวมถึงเขียนหมายเลขที่ด้านหลังจากนั้นก็วาดรูปใส่ลูกฟุตบอลเพื่อฆ่าเวลาซึ่งท้ายที่สุดแล้วพวกเขายังคงเป็นเด็กที่อยากสนุกสนานกับชีวิตบ้างและในเวลาต่อมามอโรร้องไห้มาหาเอสเตลลาเพราะว่าตุ๊กตาเสือของเขาขาดดังนั้นเธอจึงซ่อมมันให้กับเขาและปลอบใจให้เขาเข้มแข็งซึ่งชายก็ได้มองดูสิ่งที่เธอทำด้วยความชื่นชมจากนั้นทั้งคู่คุยกันถึงความเก่งกาจของเสือที่สัตว์อื่นไม่สามารถทัดเทียมได้ซึ่งเอสเตลล่าสงสารที่พวกมันหลายตัวถูกพรากอิสระไปเพราะถูกจับไปโชว์ในสวนสัตว์แต่ชายกลับบอกว่าเธอไม่ควรรู้สึกแบบนั้นเพราะเสือไม่กลัวอะไรเลยและเมื่อเอสเตลล่าค้นดูโทรศัพท์ของคาโคเธอก็ไม่เจอรูปของแม่เลยและภาพของแม่ที่เหลืออยู่คืออยู่ที่บ้านของเธอดังนั้นชายจึงเล่าว่าเขาเคยมีภาพของแม่อยู่ที่บ้านเหมือนกันและพวกแก๊งได้เผาบ้านของเขาทิ้งและมันทำลายทุกอย่างในบ้านไปหมดจากนั้นเขาก็เสนอว่าเขาสามารถไปเอาภาพของแม่เธอมาให้เธอได้นะหากเธอใช้พรข้อสุดท้ายให้แม่เขากลับมาหรือไม่ก็ทำให้รอยแผลไฟไหม้บนหน้าของเขาหายไปแต่เอสเตลล่าก็ปฏิเสธอย่างเด็ดขาดเพราะทุกครั้งที่เธออธิษฐานมันจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นเสมอ ว่าแล้วเธอก็ลุกหนีไปซึ่งเพื่อทำให้เธออารมณ์ดีขึ้นชายจึงไปที่บ้านของเธอเพียงลำพังเพื่อหยิบรูปถ่ายของแม่ไปให้แต่แล้วบางอย่างก็ทำให้เขาตกใจเขาจึงรีบวิ่งหนีออกไปข้างนอกแต่ทว่าทีโอพี่ชายของคาโคก็รออยู่แล้วและจับตัวเขาไปทันทีโดยต่อมาในขณะที่เอสเตลล่าตามหาชายรอบๆคฤหาสน์เธอได้เห็นทีโออยู่ข้างนอกกำลังรับสายจากชิโน่เธอจึงหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องมืดๆแต่ในนั้นเธอก็ได้เห็นวิญญาณของแม่และวิญญาณตนอื่นๆที่เป็นเหยื่อของพวกแก๊งซึ่งวิญญาณเหล่านี้บอกให้เธอพาพวกแก๊งเข้ามาเพราะสถานที่แห่งความตายนี้กำลังรอพวกมันอยู่แต่เอสเตลล่าตกใจมากกับภาพที่เห็นเธอจึงวิ่งออกไปข้างนอกแต่นั่นก็ทำให้ทีโอจับตัวเธอไว้และพาเธอไปหาชายพร้อมกับเค้นถามว่าโทรศัพท์นั่นอยู่ไหนซึ่งเพื่อปกป้องเพื่อนที่กำลังแย่มอโรจึงยิงใส่ลูกน้องของทีโอแต่แล้วเขาก็ถูกสวนกลับจากทีโอและทำให้เขาเสียชีวิตทันทีเพื่อแก้แค้นป๊อปจึงย่องมาจากด้านหลังและแทงขาทีโอจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็รีบหนีไปโดยพามอโรไปด้วย ต่อมาทั้งกลุ่มซ่อนตัวอยู่ในอาคารร้างอีกแห่งโดยพวกเขาใช้ผ้าห่มห่อร่างของเพื่อนและใส่ตุ๊กตาตัวโปรดของเขาไปด้วยและขณะพวกเขากำลังเศร้าชายกับเอสเตลล่าก็เริ่มสงสัยว่าทำไมพวกนั้นถึงอยากได้โทรศัพท์คืนนักโดยเมื่อตรวจสอบดูพวกเขาก็พบคลิปที่ชิโน่ฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งชิโน่เนี่ยกำลังจะลงสมัครตำแหน่งสำคัญทางการเมืองซึ่งชิโน่ปฏิเสธมาตลอดว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งหัวสกัดดังนั้นคาโคจึงแอบถ่ายคลิปนี้ไว้เพื่อแบล็กเมลและทันใดนั้นเอสเตลล่าก็เห็นมังกรตัวเล็กบินออกมาจากโทรศัพท์และบินออกไปนอกหน้าต่างและต่อมาเอสเตลล่าบอกให้ชายโทรหาชิโน่เพื่อเจรจาและจะได้จบเรื่องนี้สักทีทางด้านชิโน่จึงนัดหมายสถานที่ให้พวกเขาไปพบกันพรุ่งนี้เช้าโดยหากพวกเขาคืนโทรศัพท์ให้ชิโน่จะสั่งให้แก๊งหัวสกัดเลิกตามรังควานพวกเขาแต่ถ้าพวกเขาไม่คืนแล้วก็ชิโน่จะตามล่าพวกเขาด้วยตนเองแถมยังเปิดเผยด้วยว่าคนฆ่าคาโคคือเขานี่แหละซึ่งเมื่อได้รู้ความจริงชายก็โกรธมากและเรียกเอสเตลล่าว่าเป็นคนโกหกและด้วยความผิดหวังเขากับป๊อปและทุตซี่จึงจากไปและทิ้งเธอไว้ ต่อมาในคืนนั้นเอสเตลล่าเห็นวิญญาณของมอโรและตุ๊กตาเสือของเขา เธอมองดูวิญญาณของมอโรด้วยความสับสน และทันใดนั้นก็เห็นว่าศพของเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา พร้อมกับกระซิบชื่อของเธอ ต่อมาเธอเห็นวิญญาณคนตายจำนวนมากอยู่รอบๆห้อง ซึ่งพวกเขาล้วนเป็นเหยื่อของแก๊งหัวสกัด และเหล่าวิญญาณได้บอกให้เธอนั้นพาชิโน่ไปหาพวกเขา ซึ่งเธอนั้นพยายามจะเดินหนี แต่ทุกทางที่จะไปก็ล้วนถูกวิญญาณดักทางไว้ บอกให้เธอทำตามคำปรารถนา นี่ทำให้เอสเตลล่าหวาดกลัว และหนีเข้าไปหลบในห้องห้องหนึ่ง พร้อมกับพูดซ้ำๆว่าเสือไม่เคยกลัว เพื่อสงบสติอารมณ์ แต่และวิญญาณก็เข้ามาหาเธอได้ทางท่อระบายน้ำ เธอจึงวิ่งหนีออกไป โดยมีมังกรตัวเล็กตัวเดิมบินตามเธอไป ระหว่างนั้นทุซี่กับป๊อปแย่งโทรศัพท์จากชาย พวกเขาอยากจะเอาคลิปนี้ไปแจ้งตำรวจ แต่ชายไม่เห็นด้วย เพราะตำรวจก็สารเลวไม่ต่างกัน แต่สุดท้ายเพื่อนทั้งสองก็วิ่งไปที่รถตำรวจอยู่ดี และเอาคลิปนี้ให้ตำรวจสองนายดู ซึ่งแทนที่จะช่วยเหลืออะไรเนี่ย พวกเขากลับขับรถออกไปเฉยเลย และเมื่อชายได้แย่งโทรศัพท์คืนมา คราวนี้เขาสังเกตเห็นว่าผู้หญิงในวิดีโอสวมสร้อยข้อมือแบบเดียวกับในภาพถ่ายแม่ของเอสเตลล่า ดังนั้นชายจึงวิ่งกลับไปเพื่อบอกเรื่องนี้กับเธอ แต่เมื่อมาถึงพวกเขาก็พบเพียงศพของมอโร ฉะนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจฝังเพื่อนของพวกเขาอย่างเหมาะสม ทางด้านเอสเตลล่าที่อยู่ในสนามเด็กเล่น เธอเห็นวิญญาณของมอโร ซึ่งเขาได้มาบอกเธอว่าเพื่อนๆกำลังฝังร่างของเขาไว้ที่ไหน โดยเมื่อไปถึงนั้นป๊อบกับทุตซี่ก็ตราหน้าเธอว่าเป็นพวกขี้โกหก แต่ชายนั้นก็ส่งรูปภาพแม่ของเธอให้ และมีเรื่องสำคัญจะบอกเธอ แต่เมื่อเห็นว่าเธอกำลังน้ำตาซึม เขาจึงจะเก็บไว้บอกเธอทีหลัง จากนั้นต่อมาเธอยืนกรานว่า พวกเขาจะต้องไปพบกับชิโน่เพื่อช่วยชีวิตตัวเอง โดยในที่สุดทั้งกลุ่มก็ตกลง และหลังจากโยนร่างของมอโรที่อยู่ในกล่องลงไปในน้ำ พวกเด็กๆก็ไปพบกับทีโอ ชิโน่ และผู้ชายอีกคนในอาคารเก่า โดยที่นั่นชายยอมส่งโทรศัพท์ให้ชิโน่และโกหกว่าเขาไม่รู้รหัสผ่าน ชิโน่จึงถามทีโอว่านี่ใช่โทรศัพท์ของคาโค่ไหม และเมื่อทีโอยืนยันว่าใช่ เนื่องจากมีลายมังกรอยู่ที่ฝาหลัง ทันใดนั้นชิโน่ก็ยิงทีโอกับชายอีกคนทิ้ง ก่อนที่จะบดขยี้โทรศัพท์เครื่องนั้นด้วยเท้า ปอกับทุตซี่ที่หวาดกลัว จึงรีบพากันหนีออกไปก่อน ซึ่งจากนั้นชิโน่ก็บอกว่าเขาทำตามที่ตกลงกันไว้แล้วนะ เพราะงั้นรีบไสหัวไปซะ แต่ทว่าเอสเตลล่าเนี่ยก็อยากจะถามชิโน่ว่าแม่ของเธออยู่ไหน แต่ชายก็รีบลากตัวเธอวิ่งหนีไป ก่อนที่ชิโน่มันจะเปลี่ยนใจ จากนั้นเมื่อวิ่งออกมาข้างนอก ชายเปิดเผยว่าโทรศัพท์ของคาโคยังอยู่กับเขา เขาแค่สลับฝาหลังเครื่องเพื่อหลอกชิโน่ครับ ต่อมาเขาได้บอกความจริงเธอว่าผู้หญิงในวิดีโอนั้นคือแม่ของเธอ และเขาก็เตือนเธอว่าอย่าทำอะไรโง่ๆพรที่ขอแล้วสมปรารถนาพวกนั้นมันไม่มีจริงหรอก ซึ่งเพื่อพิสูจน์เอสเตลล่าจึงได้ขีดชอล์กใส่แก้มของชาย จากนั้นเธอก็ขอให้รอยแผลพวกนี้หายไป แต่ทว่ามันกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ซึ่งทันใดนั้นรอยเลือดก็ได้ไหลมาหยดอยู่ที่เท้าของชาย และในเสี้ยววินาทีนั้นกระสุนของชิโน่ก็ฝังหัวของเขาจนตายทันที ชิโน่รู้แล้วว่าถูกหลอก ชายเคยโทรไปหาเขา เพราะงั้นชายจะไม่รู้รหัสโทรศัพท์ได้ยังไง และตอนนี้เอสเตลล่าต้องรีบวิ่งหาทางเอาตัวรอด ซึ่งชิโน่ก็ไล่ตามเธอไป ต่อมาเธอแอบหนีขึ้นไปอยู่บนช่องระบายอากาศใต้เพดาน นี่จึงทำให้ชิโน่โมโหหนักมากกว่าเดิมที่หาเธอไม่เจอ และทันใดนั้นเธอก็เห็นตุ๊กตาเสือของมอโร ซึ่งเจ้าตุ๊กตาได้นำทางเธอลงไปยังห้องโถงที่เต็มไปด้วยศพ รวมถึงศพแม่ผู้ล่วงลับของเธอด้วย และเมื่อเธอได้พบแม่อีกครั้ง มันจึงทำให้เธอร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ซึ่งศพของแม่ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาชั่วขณะเพื่อถ่ายทอดสร้อยข้อมือไปให้ลูกและเพื่อสัมผัสลูกสาวที่รักต่อมานั้นเอสเตลล่าใช้เสียงโทรศัพท์เพื่อล่อชิโน่เข้าไปในห้องเก็บศพเธอได้ขังเขาไว้ข้างในและนี่ก็ทำให้ปรารถนาของเหล่าวิญญาณที่เป็นเหยื่อเป็นจริงเหล่าวิญญาณได้แก้แค้นชิโน่จนทำให้เอสเตลล่าได้ยินเสียงโหยหวนของเขาและขณะที่เธอกำลังจะหนีไปเธอได้พบกับวิญญาณของชายเธอจึงบอกลาเขาพร้อมกับยื่นไฟแช็กให้ชายมองเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะกลับเข้าไปในห้องและจุดไฟเผาจากนั้นในฉากสุดท้ายเธอได้พบกับเสือตัวหนึ่งเธอจึงยิ้มออกมาเพราะเธอได้นึกถึงคำพูดของชายที่บอกว่าเสือเป็นดั่งราชาพวกมันผ่านเรื่องเลวร้ายมาตลอดและเสือไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใดจากนั้นเธอก็เปิดประตูออกไปสู่ทุ่งหญ้าและแล้วหนังก็ได้จบลง